Kondosan.
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีภรรยาสูงอายุและสามีเธอพักในบ้านหลังเก่า ทั้งคู่ไม่มีลูกด้วยกัน และทั้งคู่ก็รู้สึกเหงามาก
ฉันเก็บกวาดบ้านทำงานบ้านและทำอาหารส่วนคุณปลูกต้นไม้และดอกไม้อยู่ในสวนแต่เมื่อเราเสร็จงานและตกค่ำมันคงจะดีมากถ้ามีใครสักคนไว้คุยด้วยแทนที่เราจะมานอนทันทีหลังอาหารฉันเหงาจังเลย
คุณพูดถูกที่รัก เหมือนเวลามันหยุดนิ่งเลย ต้องหาอะไรมาดึงดูดความสนใจบ้างละ คุณคิดว่าไงล่ะ
ใช่แล้วที่รักต้องลองคิดอะไรดูแล้วล่ะ
คุณไม่ได้ทำคุกกี้มานานแล้วนะ ผมอยากจะกินมาเป็นสัปดาห์แล้วล่ะ
โอ้เป็นความคิดที่ดีได้วันนี้ฉันจะอบคุกกี้หลายๆแบบเลย
หลายแบบเหรอ <laughs> แบบไหนล่ะ สงสัยจัง ตอนอบเสร็จ เราไปนั่งด้วยกันในสวนแล้วดื่มชาแล้วก็กินคุกกี้กันนะ
อืมได้
หญิงชราเดินเข้าไปในครัว บนโต๊ะเธอจะวางแป้ง น้ำตาล และน้ำมันที่ต้องใช้อบคุกกี้ เธอใส่ผงขิงที่อยู่ในโหลใส่ขิงที่เก็บไว้บนชั้นในครัว จากนั้นหลังจากที่ใส่ส่วนผสมเข้าด้วยกัน เธอก็เริ่มทำคุกกี้
ขิงดีสำหรับสุขภาพมันรักษาโรคใส่สักหน่อยดีกว่า
เธอปั้นแป้งก้อนเล็กๆ และวางมันลงบนถาด ในที่สุดเธอก็ทำคุกกี้ชิ้นใหญ่เป็นรูปคน วางมันไว้บนถาด และเอาถาดใส่ในเตาอบ ระหว่างคุกกี้อยู่ในเตาอบ เธอก็คิด
อืมตอนที่น้องขนมขิงอบเสร็จฉันจะเอาไปให้สามีดูเป็นเซอร์ไพรส์แล้วตอนที่เราดื่มชาเราจะได้วางมันบนเก้าอี้และคุยกับมันด้วย
เธอสวมถุงมือกันความร้อนและดึงตุ๊กตาขนมปังขิงออกจากเตาอบ เธอมองผลงานชิ้นเอกอย่างมีความสุข
โอ้มันสวยมากเลยแต่มันไม่มีคิ้วเลยจมูกปากก็ด้วยอืม
เธอทำตาด้วยลูกเกดทันที จมูกมาจากเฮเซลนัท และปากจากพริกชิ้นเล็กๆ
อ่า โอ
และยืนมองมัน
้ พอฉันวางสตรอเบอรี่เป็นกระดุมเสื้อให้มันก็จะสมบูรณ์ถ้ามันมีชีวิตก็คงดี
ทันทีที่เธอติดกระดุมให้พรก็เป็นจริง ตุ๊กตาขนมปังขิงกระโดดขึ้นมาตรงก้ลางถาด
โอ
ฮ่าโอ้ตรงนี้ร้อนจังเลยอ่ะผมจะออกไปที่สวนนะ
โอ้โอ้โหโอ้ ว้า
หญิงชราเริ่มตกใจ
โอ้พระเจ้า ท่านได้ยินคำภาวนาท่านส่งหลานชายที่น่ารักอ่อนหวานเหมือนคุกกี้มาให้
เธอวิ่งตามเขาตรงไปที่สวน
โอ้
แต่ตุ๊กตาขนมปังขิงไม่คิดจะหยุดวิ่งเลยด้วยซ้ำ
โอ้ โอ้
เขาเอาแต่วิ่งไปรอบๆสวนและหัวเราะเสียงดัง
โอ้ ย โอ้ตุ๊กตาขนมปังขิงมีชีวิตเขาจะเป็นหลานชายของเราอย่าให้เขาหนีไปนะจับเขาไว้
สามีของเธอที่ตกใจเหมือนกันเริ่มวิ่งไล่ตามคุกกี้ด้วยแน่นอนคนแก่สองคนวิ่งไม่เร็วขนาดนั้นตุ๊กตาขนมปังขิงวิ่งไปไกลแล้วและหญิงชราเสียงดังไปไม่ถึงเขา
อย่าวิ่งสิตุ๊กตาขนมปังขิงตัวน้อยเราไม่กินนายหรอกนะนายจะมาเป็นหลานของเราไง
เมื่อตุ๊กตาขนมปังขิงวิ่งผ่านไร่วัวก็เห็นมัน
โม ทำไมกลิ่นน่าอร่อยนักฉันอยากกินนายจังเบื่อฟางจะแย่จะจับนายแล้วนะ
จะพยายามแค่ไหนอ่ะเธอก็จับฉันไม่ได้หรอกนะกลับไปกินฟางซะเถอะเจ้าวัวอ้วน
หยาบคายมากๆคอยดูกันแล้วกัน
วัวโมโหวิ่งเร็วขึ้นและวิ่งไล่เจ้าคุกกี้ คู่รักสูงวัยและวัวพยายามไล่ตามคุกกี้ให้
อะไรกันอ่ะ
โอ้
ทัน
โอ้โอ้ โอ้
คนผ่านทางจ้องงงๆและดูพวกเขาพยายามคิดว่าเกิดอะไรขึ้น
เออ
นี่มันอะไรกันนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าไม่เห็นต้องวิ่งเลยอ่ะฉันเร็วกว่าอยู่แล้วใครก็จับไม่ได้หรอกนะเพราะว่าฉันทำจากขิงไงมีพลังงานเพียบเลย
ตุ๊กตาขนมปังขิงยั่วยุให้พวกเขายิ่งโกรธกว่าเดิมในขณะเดียวกันเจ้าหมูก็เห็นทั้งกลุ่มวิ่งเข้ามา แล้วตุ๊กตาขนมปังขิงก็ตะโกนใส่หมูเพราะเขาผ่านมาเห็น
นี่เจ้าหมูแกกินทุกอย่างเลยอ่ะอยากจะกินฉันด้วยหรือเปล่าล่ะฉันน่ะหวานมากเลยนะดูซิว่าจะจับฉันได้ไหมอ่ะฮะลองดู ฮ่าฮ่า
เจ้าหมูได้ยินคำดูถูกก็โกรธมากๆมันเริ่มไล่ตามตุ๊กตาขนมปังขิง
วิ่งไล่แบบนี้งั้นเหรอมานี่นะตุ๊กตาขนมปังขิงตัวดี
คู่รักชลาและวัวจับฉันไม่ได้นายคิดว่าจะจับได้งั้นเหรอฝันไปเถอะเพราะฉันทำจากขิงมีพลังเพียบเลย ฮ่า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 
ตอนนี้ตุ๊กตาขนมปังขิงสนุกสนานมาก
ฮ่า ฮ่า
มันหันไปมองและระเบิดหัวเราะจนพวกเขายิ่งโกรธ
โอ้
เออ
ยโอ้ยโอ้ย
เออ เออเออ
เขาเห็นเจ้าไก่ขี้เกียจนั่งอยู่บนแนวรั้ว
ฮ่าฮ่าหวัดดีฉันนายขนมปังขิงนะ
หวัดดี นายต้องหวานมากๆแน่ เพราะมีคนวิ่งไล่ตามนายด้วย
คุณด้วยแหละคุณนายแม่ไก่
ใช่ ฉันสงสัยรสชาติของนาย
งั้นคุณก็ต้องวิ่งด้วยก่อนอื่นนะหัดบินซะบางทีคงจับฉันได้อะคุณเป็นนกบินไม่ได้คุณจับฉันไม่ได้หรอกนะเพราะฉันทำจากขิงไงมีพลังเพียบเลยฮ่าฮ่าฮ่าฮู้ฮู้ฮ่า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 
โอ้ย โถเห็นดาวเลย
ตุ๊กตาขนมปังขิงวิ่งไปเรื่อยๆจนมาถึงทุ่งหญ้าเลี้ยงแกะ
อ่า นี่นาย เจ้าถุงผ้าฝ้ายกินหญ้า
โอ้ โอ้
จับฉันสิฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
มานี่นะเจ้าคุกกี้หยาบคาย ถ้าจับตัวได้แล้วก็ฉันจะกินนายให้เกลี้ยงเลย
ฮ่า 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 ฮ่าแทนที่จะร้องแบ๊แบ๊จับฉันไปกินเลยสิ อย่าร้องแบ๊แบ๊แน่จริงก็จับสิ อย่าร้องแบ๊แบ๊แน่จริงก็กินเลยฮ่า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  ฮ่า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 
ตุ๊กตาขนมปังขิงวิ่งไปจนสุดทางถนนแล้วตรงนั้นเป็นริมฝั่งแม่น้ำ เขารู้ว่าเขาลงน้ำไม่ได้ไม่อย่างนั้นจะละลาย ขณะที่เขาคิดแผนการเจ้าจิ้งจอกก็โผล่ออกมาจิ้งจอกร้ายวางแผนจะหลอกเขาจะได้กินเขา
ฉันพาข้ามไปได้นะ มาสิปีนขึ้นหลังฉัน อย่ากลัวเลย
โอ้
เร็วเข้า
โอ้ อ่าฮึบ
ตุ๊กตาขนมปังขิงเชื่อใจจิ้งจอกแล้วกระโดดขึ้นหลังเขา จิ้งจอกเริ่มว่ายลงแม่น้ำในขณะเดียวกันกลุ่มที่ไล่ตามตุ๊กตาขนมปังขิงก็มาถึงริมฝั่งน้ำและเห็นเรื่องที่เกิดขึ้น มีเรือผูกอยู่ใกล้ๆคู่รักสูงวัยแก้เชือกเรือแล้วเริ่มพายเพื่อไล่หมาจิ้งจอกในแม่น้ำ หญิงชรารู้ว่าจิ้งจอกวางแผนอะไร
เออ
พวกเขาจึงเข้าไปใกล้ที่สุด
เออ เออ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 
โอ้ พระเจ้า
เออ
ปกป้องตุ๊กตาขนมปังขิงตัวน้อยด้วยนะคะ
เออ
จิ้งจอกเริ่มแผนขี้โกงของเขา
นี่เพื่อนรัก ฉันเจ็บหลังจังเลย ฉันจะว่ายลึกลงไปในน้ำอีกหน่อยนะ นายมานั่งบนหัวสิ นายจะได้ไม่จมน่ะ
เย่ฮึบ
ตุ๊กตาขนมปังขิงกระโดดไปบนหัวเขา และพวกเขาว่ายน้ำต่อไป คู่รักสูงวัยเริ่มตะโกน
ระวังด้วยนะจับให้แน่นล่ะไม่ต้องกลัวมาหาเราสิเร็ว
จิ้งจอกจะกินเธอ อย่ากลัวเลยมาหาเรานะ
มาเลย
จิ้งจอกรู้ว่าแผนของเขาพังซะแล้วตุ๊กตาขนมปังขิงลอยขึ้นไปในอากาศ
ครับ อ้าวอ้าว
จิ้งจอกเปิดปากรอให้เจ้าคุกกี้ตกลงมาเข้าปาก
อ้าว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 
ตุ๊กตาขนมปังขิงไหวตัวทันและกระโดดลงไปในเรือแต่ว่า เขาก็ยังกลัวคู่รักสูงวัยอยู่
ไม่ต้องกลัวนะตุ๊กตาขนมผิงเราไม่กินเธอเด็ดขาดเธอเป็นหลานเราแล้วเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา
ตอนนี้เรามีหลานชายที่จะคุยด้วยได้ทุกคืนเราไม่เบื่ออีกแล้วล่ะใช่ไหมที่รัก
โอ้จริงเหรอทั้งที่ผมให้คุณวิ่งไล่แต่ยังพูดหยาบคายกับคนอื่นด้วยงั้นเหรอ
แน่นอนใครๆก็ทำผิดพลาดได้สิ่งที่สำคัญคือยอมรับความผิดและไม่ทำอีก
โอเคจากนี้ไปผมสัญญาจะเป็นตุ๊กตาขนมขิงที่สุภาพมากๆเลยอย่างแรกผมจะขอโทษสัตว์ทุกตัวที่ผมดูถูกเอาไว้ซะก่อนนะนะ
ทำดีแล้วล่ะ
พวกเขากลับบ้าน ตุ๊กตาขนมปังขิงปลอดภัยแล้ว
ฮ่าฮ่า
พวกเขาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป
ฮ่าฮ่า อืม
เฮ้ยทุกคนอย่าลืมมาสมัครเป็นสมาชิกกับช่องของเรา KONDOSAN และชมเทพนิยายที่โด่งดังที่สุดการ์ตูนและเพลงกล่อมเด็กอย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับการแจ้งเตือนนะคะ